พิพิธภัณฑ์วัดธรรมจักรเสมาราม พิพิธภัณฑ์วัดธรรมจักรเสมาราม ก่อสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2539 จากการบริจาคของพลเอกชาติชายชุณหะวัณ ร่วมกับนายสุวัจน์ ลิปตพัลลภ วัตถุประสงค์ของการสร้างอาคาร เพื่อเคลื่อนย้ายโบราณวัตถุจากบริเวณโบราณสถานพระนอน มาจัดเก็บที่อาคารพิพิธภัณฑ์ ภายหลังจากที่สำนักศิลปากรที่ 10 นครราชสีมา ดำเนินการขุดแต่งและบูรณะแล้วเสร็จเมื่อพุทธศักราช 2533 โบราณวัตถุจัดแสดงทั้งหมดของพิพิธภัณฑ์วัดธรรมจักรเสมาราม มีประวัติที่มาจากบริเวณโบราณสถานพระนอน วัดธรรมจักรเสมาราม และโบราณสถานใกล้เคียง ส่วนจัดแสดงแบ่งออกเป็น2ส่วนคือ 1. ส่วนจัดแสดงด้านในอาคารพิพิธภัณฑ์แบ่งออกเป็น3กลุ่มได้แก่ รูปเคารพทางศาสนา ชิ้นส่วนประดับสถาปัตยกรรม และเครื่องมือเครื่องใช้ กำหนดอายุสมัยอยู่ในช่วงศิลปะทวารวดี พุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 15 และศิลปะลพบุรี ศิลปะเขมรในประเทศไทย พุทธศตวรรษที่ 15 ถึง 16 2. ส่วนจัดแสดงด้านนอกอาคาร เป็นชิ้นส่วนประกอบอาคารที่สร้างขึ้นในช่วงศิลปะลพบุรี ศิลปะเขมรในประเทศไทย พุทธศตวรรษที่ 15 ถึง 16 โบราณวัตถุชิ้นสำคัญของพิพิธภัณฑ์ วัดธรรมจักรเสมาราม มีจำนวน2รายการที่ได้ประกาศขึ้นทะเบียนในราชกิจจานุเบกษา ประกอบด้วยธรรมจักรและเสาธรรมจักร แต่เดิมธรรมจักรตั้งอยู่บริเวณใกล้องค์พระนอน ก่อนจะเคลื่อนย้ายมาจัดเก็บภายในอาคาร และในช่วงปีพุทธศักราช 2516 มีผู้ลักลอบโจรกรรมธรรมจักร ซึ่งหน่วยงานราชการในพื้นที่ตลอดจนชาวบ้านได้ติดตาม และนำธรรมจักรกลับคืนมาได้สำเร็จ ข้อมูลแผ่นป้ายภายในพิพิธภัณฑ์โดยสำนักศิลปากรที่ 10 เมืองโบราณเสมา ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ห่างจากวัดธรรมจักรเสมารามประมาณ 500 เมตร ผังเมืองมีรูปร่างไม่สม่ำเสมอ ขนาดพื้นที่ประมาณ 2,475 ไร่ มีคูน้ำและคันดินล้อมรอบ2ชั้น ทำให้พื้นที่ภายในเมืองแบ่งออกเป็น2ส่วน เรียกว่าเมืองนอกและเมืองใน จากการดำเนินงานทางโบราณคดีของกรมศิลปากรเมื่อพุทธศักราช 2533 และพุทธศักราช 2542 ทำให้ทราบว่าเมืองโบราณเสมาเป็นชุมชนโบราณที่ตั้งถิ่นฐานมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายถึงสมัยแรกเริ่มประวัติศาสตร์ราวพุทธศตวรรษที่ 10 ถึง 11 ราว 1,600 ถึง 1,500 ปีมาแล้วและมีความเจริญรุ่งเรืองสูงสุดในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 15 ราว 1,400 ถึง 1,000 ปีมาแล้วซึ่งเป็นช่วงที่ได้รับอิทธิพลทางด้านวัฒนธรรมที่เรียกว่าวัฒนธรรมทวารวดีจากบริเวณภาคกลางของประเทศไทยโดยพบหลักฐานการนับถือพุทธศาสนาในยุคแรกเริ่มเป็นจำนวนมากทั้งศาสนสถานและศาสนวัตถุอาทิธรรมจักรกวางหมอบใบเสมาพระพุทธรูปรวมถึงพระนอนภายในวัดธรรมจักรเสมารามก็ถูกสร้างขึ้นในช่วงนี้เช่นเดียวกันถือได้ว่าเมืองโบราณเสมานี้เป็นชุมชนโบราณที่มีบทบาทสำคัญในฐานะศูนย์กลางของพุทธศาสนายุคแรกเริ่มในแถบแม่น้ำมูลตอนบนจากการค้นพบจารึกบ่ออีกาและหลักฐานสำคัญต่างๆได้สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมเขมรที่เริ่มแผ่อิทธิพลเข้ามายังพื้นที่ลุ่มแม่น้ำมูลในช่วงพุทธศตวรรษที่ 15 ควบคู่ไปกับวัฒนธรรมทวารวดีที่ปรากฏก่อนหน้าโดยวัฒนธรรมเขมรได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงหลายหลายด้านเช่น ด้านภาษาเริ่มปรากฏการใช้ภาษาเขมรอักษรขอมโบราณด้านศาสนามีการเปลี่ยนแปลงการนับถือศาสนาจากพุทธศาสนาไปเป็นศาสนาพราหมณ์และดัดแปลงพุทธสถานให้กลายเป็นเทวาลัยด้านการปกครองปรากฏการกล่าวถึงดินแดนนอกกัมพุชเทศรัฐศรีจนาสะและกษัตริย์ผู้ปกครองสันนิษฐานว่ารัฐศรีจนาสะนี้อาจเป็นรัฐที่มีมาแล้วตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 12 เมื่อเข้าสู่ช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 เป็นต้นมาอำนาจทางการเมืองของอาณาจักรเขมรเมืองพระนครได้แผ่ปกคลุมดินแดนในแถบนี้ทำให้เมืองโบราณเสมาตกอยู่ภายใต้อิทธิพลและการควบคุมของอาณาจักรเขมรโบราณอำนาจและอิทธิพลของวัฒนธรรมเขมรดำเนินมาจนถึงพุทธศตวรรษที่ 18 หลังจากการสวรรคตของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 อาณาจักรเขมรโบราณได้เสื่อมอำนาจลงอิทธิพลของวัฒนธรรมเขมรจึงได้เสื่อมคลายตามลงไปด้วยบทบาทความสำคัญเมืองโบราณเสมาก็ได้ลดความสำคัญไปจนกระทั่งถูกทิ้งร้างไปในที่สุดข้อมูลแผ่นป้ายภายในพิพิธภัณฑ์โดยสำนักศิลปากรที่ 10 หลักฐานที่แสดงถึงความเจริญของพุทธศาสนาอีกอย่างหนึ่งคือธรรมจักรโดยพบธรรมจักรบริเวณด้านหน้าองค์พระนอนธรรมจักรมีลักษณะแบบลอยตัวและสลักทั้งสองด้านตามคติแล้วธรรมจักรเปรียบเสมือนเป็นสัญลักษณ์รูปวงล้อใช้แทนพระธรรมคำสอนในพุทธศาสนามีความหมายแสดงถึงพุทธประวัติตอนปฐมเทศนาธรรมจักรจึงเป็นสัญลักษณ์ของการปฐมเทศนาลวดลายที่ปรากฏบนธรรมจักรที่พบในไทยล้วนแล้วแต่เป็นลวดลายที่ได้รับอิทธิพลสมัยคุปตะหลักฐานการสร้างธรรมจักรเริ่มปรากฏหลังสมัยคุปตะการพบธรรมจักรและกวางหมอบจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของการปฐมเทศนานอกจากนี้ยังมีการค้นพบธรรมจักรในพื้นที่บริเวณอื่นซึ่งเป็นกลุ่มเมืองที่เจริญในช่วงสมัยทวารวดีเช่นเมืองนครปฐม เมืองอู่ทองเมืองลพบุรีหลักฐานที่พบแสดงให้เห็นถึงการอยู่ร่วมกันของสองศิลปะคือศิลปะทวารวดีพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 15 และศิลปะลพบุรีศิลปะเขมรในประเทศไทยพุทธศตวรรษที่ 15 ถึง 16 ข้อมูลแผ่นป้ายภายในพิพิธภัณฑ์โดยสำนักศิลปากรที่ 10 โบราณวัตถุที่พบบริเวณพระนอนวัดธรรมจักรเสมารามปัจจุบันจัดแสดงที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมาย ภาพถ่ายเก่าของโบราณวัตถุบริเวณพระนอนก่อนเคลื่อนย้ายมาจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์วัดธรรมจักรเสมาราม หลักฐานการนับถือพุทธศาสนายุคแรกเริ่มอายุราวพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 15 พบที่เมืองโบราณเสมาเช่นพระพุทธรูป ชิ้นส่วนธรรมจักร ชิ้นส่วนกวางหมอบ จารึกบ่ออีการะบุพุทธศักราช 1411 พบที่โบราณสถานหมายเลข 1 เมืองโบราณเสมา นอกจากนี้ยังพบขวานหินขัด ชิ้นส่วนศิวลึงพบที่เมืองโบราณเสมาอีกด้วย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เมื่อครั้งดำรงพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชและสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเมื่อครั้งดำรงพระยศกรมหลวงดำรงราชานุภาพเสด็จประพาสปราสาทเมืองเก่าอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่ 12 มกราคม รศ. 122 พุทธศักราช 2446 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เมื่อครั้งดำรงพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชและสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเมื่อครั้งดำรงพระยศกรมหลวงดำรงราชานุภาพเสด็จประพาสเมืองเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่ 12 มกราคม รศ. 122 พุทธศักราช 2446 โดยในภาพทรงฉายพระรูปกับศิลาจารึกบ่ออีกาณบ่ออีกาเมืองโบราณเสมา